ไปส่งน้องบีบีวันแรกที่เปิดเทอมอนุบาลสามนะฮะ
บ๊ายบาย
ไอ้สัส บ๊ายบาย ไอ้เขาอีกเขาจะร้องไห้อีกแล้วอะ
อุ้ยลุง
ลุงน้อยเป็นไรคือตอนเนี้ยรถติดมาก
เค บี บี เป็นครั้งแรกที่เรารับเขาแบบสายขนาดเนี้ยใช่
สายสุด ครั้งแรกเลย
นะคะทุกคนช่วยดูกินหนูหน่อย
เฮ้ยเร็วๆวิ่งเร็วไม่ทัน เร็ว ขึ้นนะเฮียจับมาอย่างนี้เลย ตาต้องมองสาวๆก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
หอมได้ไหมสวยจริงบอกเลย
อืมแม่ค่ะ
แช่แช่ ตื่นแล้วโว้ย วันนี้จะไปโรงเรียนยกมือขึ้น ไม่เพิ่มหน้ากันหน้า
ตื่นเต้นนะเขาบอก
ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ ไปเลยแต่งตัวกัน
ไปเร็ว
เราจะไปเคารพธงชาติค่ะ
เขาลงชาโอ้โห มีหลายคนบอกว่าอยากดู คลิป ไปส่งน้องบีบีวันแรกที่เปิดเทอมอนุบาลสามนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวให้น้องบีบีเขาอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาดูว่าแต่งชุดนักเรียนอนุบาลสามเป็นยังไง แต่เฮียง่วงมากขอนอนก่อน อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ มาจำวันแรกได้ป่าวว่าที่เขาไปโรงเรียนเป็นไง วันแรกเลยอ่ะ
จำได้
เขายิ้มแบบนี้แหละแล้วพอวันที่สองที่สามอ่ะร้องเลยไม่ไปเลย
นี่เขาโตแล้วใช่ไหมลูก
นี่ทุกคนดูอสามก็จะมีสามดาวแบบนี้น้องบีบีเฮ้ยลูกของป้าเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
Let it go let it go I don't wanna beg anymore
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไปโรงเรียน
อ๋อโอเคโอเคไม่ได้ชุด
กระบอกรับอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย
เอาเหรอโอเค
กระบอกอยู่หน้าบ้าน
ใช่เหรอไหนไปดูดิ ไหนอะโกโบ แม่ก็ตื่นเต้นไม่แพ้ลูกครับตอนนี้โอ้โหแม่ชุดสวยมากเลยวันนี้ ไปส่งลูกวันแรกใส่ชุดสวยขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวเลิกเรียนเราจะพาลูกไปเที่ยว
ไอ้เอ้ยจะไปบอกที่จะบอก ไม่บอกบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร นี่คือเศษซากอารยธรรมของกล้วยกับแลคคูนนะครับ
สวัสดีค่ะมากับสวัสดีค่ะ อ้าวทุกคนเหรอ
เฮ้ย ถ่ายคลิปกันแล้วเหรอน่ะโอ้โห ไอ้ควาย มึงมัน
วันนี้เขาก็ไปส่งลูกไม่เฮียมากินก่อนคำนึง
กินอะไรครับ
ข้าวผัดเมกัน
แม่
อร่อยที่สุดในโลก
แม่เขาไม่ได้เรียกอะไรเลยไง
ตาละ
อุ้ยคือตอนเนี้ยถ่ายเช้านี้แม่ทำอะไรอยู่นะทุกคนเฮียก็เลยแบบว่าอ่ะกินดูคำหนึ่งว่าเป็นไง
ไปไปส่ง
กินโรงเรียน
แม่ทำเองเหรอ
ไม่ไปด้วย
ไปซื้อมามั้ง อร่อยปะพี่บุ๊คชิม
โคตรนุ่มอ่ะ
อร่อยที่สุดในชีวิต
นะคะไม่ดูชุดพี่บุ๊กไปส่งลูกก่อน
กูคิดว่าไอ้นี่
โอ้โห
ปาไปโรงเรียนกันเนาะ
ไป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 
ไปกันไปส่งโรงเที่โรงเรียนกันค่ะ
ไปโรงเรียน
ไปทีไรก็ไปสวย
บาย
ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้าแม่ของเราให้จับเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์ดีท่าเอากงเอามาเอาอึ้มแปะเอาแปะเอาอึ้มเอาดุกกัง
ไปเรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้าแม่ของเราให้จับเอาไว้ บ๊ายบาย
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
เอาอะไรวะช็อต
หลานสาย
หลานสาว
โบงดูหน้าด้วยไม่เหมือนปกตินะฮะ
เขาเครียด
เครียดเรื่องอะไร
อุ้ยปีหน้าบีบีก็อยู่ปหนึ่งแล้วดิ
ก็เฮียเล่าให้ฟังอ่ะ
สองวันที่แล้วอะเขานั่งตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเฮียเฮียเล่าให้โบฟังเลยเฮียบอกว่าอะไรป่ะอันนี้อะไรอะเอาลุงน้อย
น้อยลุง
ลุงน้อยไปด้วย ไปส่งหลานเปิดเทอม
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ส่งงาน
สองสามวันที่แล้วเขานั่งอยู่ตรงที่เฮียเนี่ยแล้วเฮียบอกว่าบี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 ต้องไปโรงเรียนแล้วนะลูก
แล้ว
ใช่ค่ะบีบีต้องไปโรงเรียนแล้วค่ะทำหน้าอย่างนี้เลยนะสักพักหนึ่งมีเสียง ไฟมันดับอยู่ไงเฮียก็คิดว่าเขาเล่นในเฮียไงเปิดไฟเนี่ยกดปุ๊บน้ำตาอยู่อย่างนี้เลยเปิดไฟปุ๊บอยู่อย่างนี้เลย
ทำไม
หนูพ่อหนูอยากอยู่บ้าน แต่เนี้ยตอนนี้เขาตื่นเต้นมากๆเลยแหละตอนเนี้ย
ตื่นเต้นหรือจะร้องไห้วะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแต่แบบเขาตื้นตันที่มีแบบว่าโกโก้มาส่งไง
โอ้
บีบีไม่ต้องกลัวนะ
ไม่แต่เป็นโบอ่ะรู้ป่ะโบบอกบีบีว่าบีบีเก่งมากเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ตอนเฮียรู้ป่ะว่าโบตั้งแต่อหนึ่งจนถึงมปหนึ่งอ่ะ
ร้องไห้ไปโรงเรียน
อ่า
ร้องไห้ทุกวัน
ทุกวัน บิวทำไงป่ะเกาะเสาไว้
อ่า ดึงเสาอย่างเงี้ยไม่ไป
ไม่อยากไป
เสาใช่แล้วไอ้บิวรถโรงเรียนมาแล้วไม่ไป รถโรงเรียนมาแล้ว
พี่น้องป้าแต่ละคนเหมือนกันเป๊ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ทำไมเราถึงไม่อยากไปวะ
อ้าวใครเคยแกล้งท้องเสียบ้างปวดท้องแล้วไม่อยากไปโรงเรียน
โว้ยบ่อย
เฮียแกล้งไม่สบายเฮียแกล้งแบบว่าตัว
ลงไป
มันขี้เกียจ
ร้อน
ลงไปแล้วก็เอากระเป๋าไปซ่อนไว้ในป่า
ไปอ่ะบางที
โอ้ยทำทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ อันนี้หนักอันนี้อันนี้ยุคหกศูนย์ไง
แต่งตัวออกจากบ้านแล้ว
อ่า
แล้วก็เอากระเป๋าไปเข้าป่าไปเลยหนังกระติกอันหนึ่ง
อ่า
ไปหาชิงเป็ดชาวบ้านเขา
แล้วไม่ไปเรียนครูไม่ด่าเหรอ
อ๋อ
ไม่ได้
โอ้สมัยก่อนเป็นยังไงแล้วตอนนี้จบอะไรมาลุงน้อยตอนนี้
ปสี่
ปสี่เห็นนะแล้วเข้ากรุงเทพเลย
ไม่ลุงน้อยไปอยู่จัน
นี่ จันอะไร
จันหนวดเขี้ยวอะไรเฮีย
อะไรเฮ้ยเฮ้ยฟัง
เฮ้ยเรามาจากห้องเดียวกันปะ
ไม่ได้อยู่
อุ้ย
อ๋อรู้แล้วเหรอ
อุ้ยอ๋อเขาจับฉลาก
ไม่แต่มันเป็นปกติบีบีรู้ป่ะเพราะว่าเวลาโกโก้อะเปลี่ยนเปลี่ยนชั้นไปเรื่อยๆมันต้องเปลี่ยนเพื่อนใหม่ไปเรื่อยๆ
มันต้องเปลี่ยนเพื่อนใหม่ไปเรื่อย
อ่า
แต่เราอะยังเล่นกับเพื่อนเก่าได้
มึงคิดว่า บีบีฟังอยู่ป่ะตอนเนี้ย
ๆไม่ได้ฟัง
ไม่ฟัง
หนูตั้งใจเรียนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปบ้านสวนกันไง
เย
เฮ้ย เฮ้ยอ้ยากไปตอนนี้กำลังเลี้ยวเข้าแล้วทุกคนแทนแทน
เดินจูงเข้าไปได้ปะจูงมือหลาน
ต้องมีเชือกอ่ะฮะ
พูดอะไรออกไป
กูพูดอะไรออกไปวะ
บีถึงแล้วลูก
โอ้ย เจอแล้ว
บีถึงแล้ว
ของจริงลูก
โอ้โหอันนี้ของจริงบีบีบายลูกบายลูก
บายบาย
บายบาย
บีบี
บี
บายบาย
บายลูก
บีบายบาย
บี
บายบาย
ไอ้สัส
บายบาย
ไอ้เขาอีก
ฝากดูแลหลานด้วยนะคะ
ไปเรียนอยู่นครเย้บายไอ้เหี้ย มึง
ไม่เอาจริงๆนะปลอบใจหลานนะแต่ในใจอะสงสารหลาน
มึงสงสารเรามึงรู้ป่ะตอนนี้คุณครูอ่ะคงงงว่าไอ้บ้านนี่มันอะไรกันวะอยู่เนี่ย
ไอ้บ้านนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไปรับลุงน้อยก่อนข้างหน้า
โอ้โห เมื่อกี้ลุงน้อยไม่ได้ขึ้นรถกับเราทุกคนวิ่งไปหาแฟนคลับคือคุณครู
ลุงน้อยกลับบ้าน
ลุงน้อยทุกคนอยู่ในช่องบีบีเบอรี่
กลับบ้าน
กลับบ้าน
มาแล้ว
แล้วต่อไปนี้นะอยากมาส่งบีบีทุกวันเลย
เมื่อกี้รู้เลยตอนที่คุณครูจุงลงไปแล้วเราแบบบีบี
ใจหายอ่ะ
บีบีเอากล้องถ่ายเขาคงคิดในใจวางกล้องก่อนได้ไหมเงียบๆได้ไหมอายคุณครูเขา
แต่ต่อไปเนี้ยถ้าเจอลุงน้อยอ่ะรับแกเอามาส่งบี
อ่า
ได
บีด้วยนะ
ก็รับเสร็จแล้วก็ส่งแกตรงสนามหญ้า
้
ใช่แกเดินกลับเอง
ก่อน อ่าแล้วเราก็ไปส่ง
คงติดใจแล้วแหละ
เมื่อกี้เดินไปก็เป็นยังไงบ้างพวกคุณครู
เขาบอกถ้าไม่มาก็จะวิ่งมาหา
โอ
โอ้้
ยน่ารักเนาะ
ย ลุงน้อยเลยบอกว่าชิงวิ่งไปก่อนเลยดีกว่า
หนุ่มหน้ามน
เขาจะร้องไห้อีกแล้วอะ
อุ้ยลุง
ลุงน้อยเป็นไร
อยากไปโรงเรียนครับผม
อ่ะโอเคทุกคนรอตอนกี่โมงนะ
สามโมงค่ะ
สามโมงสิบห้า ไปรับลูกกันวันนี้มาม่าจะไปซื้ออะไรให้ลูกไว้
เขาสั่งไว้ว่าให้ซื้อรังนกให้เขาค่ะ
ฮะ
ฮะกินของแพงด้วย
รังนกจริงๆมันจะโตกันปกตินิดนึง
เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรให้ลูกกันเดี๋ยวเนาะอ่าไป และแล้วตอนนี้ก็ บ่ายสามหกนาที
อืม
แม่บุ๊กคือบ่นทั้งวันนะทุกคนเมื่อไหร่จะบ่ายสามนาที
มันเข้าใจคำว่าดวงใจไหมคะ
ไปเข้าใจคำว่าดวงใจ
ดวงใจของแม่อันนี้แบบว่าเข้าใจแล้วทุกคนมันคิดถึงตลอดเวลามัน
มันเป็นยังไงอ่ะ
เป็นห่วงว่าเขาจะแบบโอเคไหมจะกินยังไงจะอยู่ยังไงจะแบบ แบบโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นห่วงเขาอะไรเงี้ยหิวไหม
พันความรู้สึกอะทุกคน
อ่าเดี๋ยวเราจะไปถึงโรงเรียนทุกคนเดี๋ยวแวะซื้อเซอร์ไพรส์อะไรอ้วน
เมื่อวานเขาสั่งว่าซื้อรังนกมาให้เขานะตอนไปรับบีบีเป็นเด็กที่ชอบกินรังนกมากซึ่งคนที่สอนกินก็คือ
เฮีย <laughs> เฮียจะบอกเขาบอก
แล้วพอลูกติดแล้วลูกกินทุกวันก็บ่นบีกินอะไรทุกวันเนี่ยลูกอะไร
มันแพงนะลูก
บัวเอ้าแล้วไปสอนเขากินตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
ไม่คือตอนแรกเขาไม่กินนะเพราะเฮียบอกว่าเฮียกินน้ำลายนกเขาก็เลยบอกไหนลองชิมดูหน่อยสิ
มาวิ่งลงไปซื้อนะคะ
ไปด้วยกันอยากไปด้วยกัน
อ้าวปะโอเคปะ
อ่ะไปที่ตรงนี้คืออะไรบีบีชอบกินอะไร
ชอบกินอันนี้ค่ะ
โอ้โหเท่าไหร่อันนี้
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท พ่อกินน้ำเปล่าขวดละเจ็ด
<laughs>
แม่บุ๊กมีแผนอีกแล้วคืออะไรคะ
เราจะวางไว้เฉยๆดูว่าเขาจะสังเกตหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้คือของโปรดเขามากๆอือฮึ
จะบอกว่าอันนี้ไม่ได้สปอนนะทุกคนอันนี้คือแบบเขากินจริงๆนะแล้วแม่ก็ซื้อให้จริงๆนะวางไว้ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูว่าเขาขึ้นมาจะเจอไหม
เขาจะสังเกตไหม
เขาเห็นก็คือ
ได้กลิ่น
แต่ถ้าเขาไม่เห็น
อด
เสร็จป้าบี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 ฟังไว้ด้วย
หนูทำอะไรอยู่
หนูหนูอยู่หนูกำลังอยู่กับแม่ครูอยู่
อ๋อโอเค
ทุกคนคือตอนเนี้ยรถติดมาก
โอเคบีบีรอหมามาแป๊บนึงนะคะ
ติดแบบ ไม่ขยับเลยแบบครึ่งชั่วโมงแล้วเรายังอยู่ตรง
ค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ก่อนถึงโรงเรียนสักประมาณห้าร้อยเมตรอ่ะแม่บุ๊กถึงขนาดต้องโทรหาแม่ครูอ่ะเพื่อให้แม่ครูเอาโทรศัพท์ไปคุยกับบีบีอ่ะหรือถ้ามีมอไซค์
อ๋อใช่
แม่บุ๊กจะลงไปแล้วนะเมื่อกี้แม่บุ๊กจะโบกมอไซค์แล้ว นั่งรถไปรับบีบีแล้วนะเมื่อกี้โทรหาแม่ครูแม่ครูว่า
แม่ครูบอกเพื่อนๆกลับไปหมดแล้วค่ะใช่เหลือแต่บีบี
แล้ว แล้วรู้ป่ะเมื่อคืนก่อนนอนเฮียสัญญาเขาไว้อ่ะเขาเกี่ยวก้อยเฮียอย่างนี้เลยนะก่อนหลับอ่ะขอคนแรกเลยนะมารับนะ
อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เรารับเขาแบบสายขนาดเนี้ยใช
สายสุด ครั้งแรกเลย่ เอาแล้วทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับนี่หลุดโค้งนี้ก็ถึงแล้ว เฮ้ยบีอยู่นี่นี่เลยยืนอยู่ตรงนี้เลยบีบ๊ายบายนี่บ๊ายบายอยู่ได้ไง มาแล้ว
สวัสดีค่ะ ไปโลดสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วย สวัสดีค่ะ นั่งนั่งไหนคะแม่ นั่งข้างหน้าเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
บีบี
ฟ้า
เอ้ยมาแล้ว
อาทิตย์ถึงที่สุดเลยอ่ะ
อ่ะปล่อยให้แม่ลูกเขาอยู่กันก่อนนะทุกคนดูนะครับ
ป้าคะ
ค่ะลูก
หนูมีเพื่อนใหม่ด้วยนะเพื่อนใหม่
อุ้ย
จริงเหรอ
ชื่ออะไรเพื่อนหน่อยชื่ออะไร
จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
แล้วหาอะไรอุ้ย
เห็นได้ยังไงอ่ะ
เชื่อไหม เชื่อไหมทุกคนว่าเขามีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายแน่นอนคือเจอเพื่อนใหม่หมดเลยใช่ไหมลูก
แล้ววันนี้หนูไปโรงเรียนหนูได้ทำอะไรบ้างบอกมามาสิ
ไม่มีงานอะไรเลยมีแต่ระบายสี
โอ
เอ้าแล้วได้เต้นหรือเปล่าวันนี้ได้เต้นหรือเปล่าแม่ครูเปิดเพลงให้เต้นไหมคะ
้
เต้น
เต้นอีกแล้วเหรอ
เรียนสนุกไหม
อืม
เรียนสนุกไหมชอบไหม
ป๊าป๊าก็พุ่งเข้าไปใน
ก็ขอโทษคือต่างคนต่างแย่งจะคุยกับลูกแล้วอะเพื่อนใหม่พูดว่าอะไร
เพื่อนใหม่เขาบอกว่า เธอฉันรักเธอนะ
โอ้โหผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ผู้หญิง
อ๋อโอเคผู้หญิงผู้หญิงทุกคน
มาแล้ว
อ่ะแล้วให้ป้ากินได้ไหม ก็หมดแล้วนี่ ป้าได้แค่นี้แหละอยากกินอะไรอยากกินอะไรวันนี้อยากกินอะไร
อยากกินแซนด์วิชนะ
ถ้าอยากกินหอมแก้มมาม่ากับป้าก่อน รักไหม
รัก
คิดถึงแค่ไหน
คิดถึงมากๆป้าป้าเราอยาก
ป้าก็คิดถึงไอ้บี
น้องมามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะวันนี้ตอน
ไปกินแล้ว
เฮ้ย
เย็นน่ะนั่งรถไฟฟ้าที่บีอยากนั่งไง
ไปรถไฟฟ้า
บีอยากไปไหน
นั่งไปสยามค่ะ
ไปสยามด้วยโอ้เป็นวัยรุ่นสยามไปทำไมสยามลูก
อ้าวก็ไปเล่นของเล่นนี่นา
อ๋อเหรอมีนู่นมีนี่เยอะใช่ไหมใ
อื ม
ใช่
ครอยากนั่งรถไฟฟ้ายกมือขึ้น
ไปไหม
แล้วใครอยากกินข้าวยกมือขึ้น กินอะไร
กินแซนด์วิชค่ะพ่อ
อ๋องั้นกินแซนด์วิชข้าวโพดก่อนไหมเดี๋ยวป้ากินเป็นเพื่อนโอเคป่ะ
โอเค
โอเคไปแล้วมีเพื่อนคนไหนที่แบบว่า
แล้วคุณครูให้แนะนำตัวไหมคะ ชื่อเราชื่อบีบีอะไรเงี้ย
ไม่ต้องถามเลย
อืม
จริงเหรอ
ใช
แล้วหนู่ยืนขึ้นแล้วหนูพูดว่าอะไร
ใช่
บีบีกวีนายาค่ะ
ใช่
แล้วเพื่อนๆมองกันไหม
เพื่อนมองกัน
เหรอ
แล้วเพื่อนๆดูคลิปเราเปล่าให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราหรือเปล่าคะ
แต่แม่ครูเพชรกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
โอ้โห บีบีพรุ่งนี้ป๊าป๊าฝากปูอ่องไปขายได้ไหม ใส่กระเป๋าไปแล้วบีบีเดิน
มาล่าด้วยเอาเสื้อผ้ามาม่าไปด้วยใส่กระเป๋าไปให้หมดเลยได้ไหมลูก
อ่าไป
หนักหน่อยหนูหนักมาก
ทุกคนดูเด็กหิวครับโอ้โห ผมมาดูดิกินเองด้วยอ่ะดูดิ
หิวเดี๋ยวแม่เอากุ้งให้ค่ะ
หิวมากๆแล้วที่โรงเรียนไม่มีอะไรกินเหรอลูกวันเนี้ย
มีแต่ว่าเขากินแบบอยู่บ้านเขากินตลอดเลยค่ะแต่ว่าอยู่โรงเรียนเขาต้องกินเป็นเวลานะคะ
อ๋อ นี่คืออาหารของบีบีครับนี่แล้วทำไมวันนี้ถึงอยากขึ้นรถไฟฟ้าลูก
อยากเป็นเด็กอย่าง
บีบีอยากเป็นเด็กหยามอ่ะทุกคน
เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟฟ้ากันค่ะ
ไปไหนคะ
ไปสยามค่ะ
โอ้โหเด็กหยามเด็กหยาม
เย้
ไปครับใครอยากนั่งรถไฟฟ้ายกมือขึ้นค่ะโอ้ จะนั่งไปไหน
ขอร้อง ขอในโปรด
อุ้ยขอได้โปรดมา อันนี้ใครเปลี่ยนชุดเรียนออกให้
มามา
อ๋อเหรอแล้วใส่ชุดสวยเลยใช่ไหมอ่ะเต้นหนึ่งทีไอ้ จบจึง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  ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
มาเดินที่ข้อนี้
ปึ๊บมาก็เดินเข้าไปเลยเห็นไหมไอบีทำเอง
มันกลับด้านนะ
ไม่เป็นไรแตะเลย อ่าไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยไปได้แล้วว่ะอันนี้ของเราโอเค
พอเขาทำไปแล้วเขาบอกว่าป้ามีแตะตัวให้ไหม
แน่มีขิงไปอีก <laughs> มาม่ามาสยามครั้งแรกตอนไหน อายุเท่าไหร่
ตอนที่ทำงานที่กรุงเทพอะคะเมื่อสิบปีที่แล้วมาทำงานที่แถวศาลาแดงสาทรใช่ไหมก็จะมาทุกเย็นใช่ค่ะ
อ่าก็มาเดินเล่นมาทำอะไรที่นี่คะ
มากินข้าวมาเดินเล่นเพราะว่ามันจากที่ทำงานมามาที่สยามมาแค่สองสถานี
อ๋อใกล้ๆอ่ะไปลูกไป
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เขาโตแล้วอะทุกคนแล้วเขาแบบว่า นั่งรถไฟฟ้ากับเราแล้วอะ
สนามกีฬา
ถึงแล้วอันนี้คือสุดสถานีแล้วนะเราต้องนั่งกลับไปสยามใหม่นะคะ
นี่เรานั่งมาสุดแล้วเหรอ
ใช่
นี่นั่งไกลมากเลย <laughs> ก็คือเรานั่งมาถึงสนามกีฬาเลยทุกคนเสร็จแล้วก็ต้องนั่งย้อนกลับไปอีกสถานีหนึ่งไปสยามอ่ะให้บีบีเสียบหน่อยบีบีเสียบหน่อยเร็ว เสียบเข้าไป ไปเลยบีไปเลยเร็ว เร็ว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 ไปเร็วไปหาลูกเร็ว เปิดลูกเฮ้ยป๊ามาแล้ว
อ่ะแล้วซื้อใหม่ค่ะ
แล้วก็ซื้อใหม่อีก <laughs> เฮ้ยเร็วเร็ววิ่งเร็วไม่ทัน เร็ว เขาไม่เคยยืนเกาะแบบนี้เขาเคยแต่นั่งอย่างเดียว เกาะให้ดีนะเกาะให้ดีนะ วันนี้มาคิดว่าจะเจอบูธอะไรไหมบูธน้ำบูธเซอร์บูธแบบพวกเยอะเลยใช่ไหม
เยอะ เยอะ ใช่
อ่ะถึงแล้วลูกไปลูกอ่าไปแล้วลูกเราไปแล้วอ่าแล้วทุกคนตอนนี้คืออยู่ในสยามแล้วมา
มารถ
มองอะไรอยู่อะ
มาก
อะไรนะ
รถใหญ่มาก
รถอะไรคะ
โอ้โห
โอ้ย
น้อยใหญ่
โอ้โห
ของจริง
อันนี้ของจริงเหรอ
ใช่
โหทุกคนดูดิรถอยู่ข้างบนแล้วดูล้อดิ ล้อคือใหญ่มากอะ แล้วก็
อุ้ย
อะไรอะ
ไม่ทองคำไม่ยักษ์อีกแล้ว
ไม่ใช่
วันนี้เจอแต่ของยักษ์ยักษ์
อันนี้คืออะไรอะ
ไม่รู้ว่าอะไรอะลูก
เป็นบูธอะไรไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยเดี๋ยว
มาลองก้มไปดูกันไหม
ตู้ขอเสียง
ป้าลองก้มไปดูให้ลูกดูหน่อยค่ะก้มลงไปเลยค่ะ
แลกผิ
ไม่ใช่ปีเข้าไปเอง
เอาบีก้มดูบีดูดิคืออะไรอะ
ก้มเลย
มาแอบ <laughs> มีรางวัลด้วยบีนี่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  มานี่เขายังไม่ให้เข้าอ๋อรู้แล้วทุกคนคอนเซปต์ของงานนี้คือผิวสวยตะโกนอิงออนเขาเอาผิวดีมาแจกฟรีกลางสยามมาทุกคนกับตู้ขอเสียงแลกผิวสวยฮะนี่อยู่ข้างหลังเราเลย
ยังไงอะ
คิดว่าเราดวงดีไหมวันนี้เพราะว่าเห็นของรางวัลเขาเยอะมากเลยทุกคนคิดว่าบ้านเราวันนี้ดวงดีไหม
ดวงดีสิ
อ่าจะได้ของรางวัลกลับบ้านไหม
ป้าต้องขอพรก่อน
ต้องขออ่ะขอพรก่อน
อืม
ขอให้บ้านเรา เยอะๆปังๆให้เรามีรถเบนซ์
ให้เรามีรถเลยนะคะ
แค่มาบูธอิงออนจะเอารถเบนซ์อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากนี่เลยมามะ
บีบีอย่าให้เสียชื่อป๊าป๊าเป็นนักร้องนะ
เออตู้ขอเสียงแลกผิวสวยอิงออนถ้าเราเดินเข้าไปแล้วหัวโขกจะฮามากคนในสยามจะสนใจเรามากเลย
เขาก็ให้ของเราว่าให้รีบกลับออกไปเลยค่ะ
ต้องก้มต้องก้มเอาแล้ว วันเช็คเฮ้ยมีไม้ด้วยเอาละต้องแตะก่อนป่ะ
ใช่ค่ะ
แตะหน้าจอก่อนเขาบอกว่าตู้ขอเสียงแลกผิวสวย
เอาไป ถูกต้องจ้า
อิงออนขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอบคุณกันที่ให้เข้ามาในนี้นะครับพูดคำว่าสวยจริงอิงออนตามอีโมจิที่ขึ้นในจอขอ inner แบบจัดเต็มเพราะแอบกระซิบว่ามีของรางวัลให้ด้วย
เฮ้ย
พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยมา
ไป
พร้อมยัง
สวยจริงอิงออนแบบหัวเราะพูดสวยจริงออนแบบหัวเราะหน่อยสิจ๊ะ
สวยจริงอิง
แบบสงสัยสวยจริงออนแบบสงสัย
สวยจริงอิงออน
ยังยังสงสัยไม่พออ่ะหนาวด้วยหนาวแต่ว่าต้องห่วงสวยสวยจริงอิงออน
สวยจริง สวยจริงอิงออน
ในทั้งตู้สวยคนเดียวนะ
เอามามาพูดหน่อย มันก็ต้องช่วยกัน
สวยจริงแบบน้องหมา
อ่ะ
ยังไงจ๊ะสวยจริงแบบน้องหมา
สวยจริงอิงออน
เห่าได้ไหมสวยจริงแบบลิง
สวยจริงอิงออนฮะลิงเหรอ
ลิงยังไง สวยจริงแบบลิง
บีช่วยมาเร็วบีช่วยมาเร็ว
อ่ะสวยจริงแบบซานตาคลอสเร็วสวยจริงออนแบบซานตาคลอส
สวย สวยจริงอิงออน
อิงออ นอ่ะสวยจริงออนแบบไม่มีเสียงทำยังไงฮะยังไง ยังไงจ๊ะ
ทำหน้าสวยด้วย
งงไหมเอ่ยงงอะเซ สวยจริงอิงออนแบบไม่มีเสียงนี่เลยจะต้องลองก้อนนี้นะจ๊ะแล้วจะรู้ว่าผิวดีแบบสวยตะโกนมันเป็นยังไงฮะ
โอเคครับ
โอ้
ได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณนะครับที่มากับเสียงเพื่อรักผิวสวยครับผม
ขอบคุณผู้เล่นเสียงขอบคุณครับ
เย้ ไปรับรางวัลกัน
โอ้ยได้รางวัลด้วยไปรับด้านตู้กันเลยไป เย้อุ้ยได้ของรางวัลด้วยอุ้ยขอบคุณมากครับบีบีเจเจให้เร็ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะว้าว
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณครับ
รับ item ไปสวยตะโกนได้เลย
ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ สวยจริงอิงออนดังๆเออเห็นไหม
สายจริงเอ็นไอ
สวยจริงอิงออน
อันนี้จะเป็นรางวัลอีกหนึ่งต่อค่ะให้ผิวสวยตะโกนยิ่งขึ้นไปอีกก็คือถ้าเกิดหมุนโดนสบู่ก็จะได้สบู่สมุนไพรอิงออนกลับไปอีก
ครับผม เอา เอาละ
อันนี้ก็เป็นรางวัลพิเศษด้วยบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรรอลุ้นเลยค่ะ
อย่าบอกนะเป็นลำโพงมาแชล
บอกไม่ได้ค่ะ
อ่ะแน่เอามามาให้บีบีเป็นคนนี่ดีกว่าบีบีบอกว่าบีบีวันนี้ดวงดีใช่ไหมสาธุก่อนสาธุ ขอขอให้เราได้อะไรนะ
ให้เราได้ลำโพง
อ่าลำโพงโอเคหนึ่งสองแรงๆไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ย
ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
พิเศษค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอคะ
บี
จริงนั่นก็คือไม่
เอาขอบคุณค่ะงอนขอบคุณค่ะ อ่ะต่อไปเป็นมาม่าก่อน
โอเคค่ะ
หนึ่งสอง ไปเลย เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคต่อไปตาป๊านะสาธุขอให้อิงออนให้ลำโพงกับเรา
เอาละค่ะ
อุ้ย อาจารย์ตัวเอง โหได้ไม้สามอันกลับบ้านไปร้องเพลงอ่ะทุกคนอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้อะไรเนี่ยสมุนไพรมะขามแท้น้ำนมแพะมานี่มาดูเร็ว
ไหน
เพิ่งรู้เนี่ยว่าอิงออนอ่ะ product เขาเยอะมากอะทุกคน
อุ้ยเยอะมากป๊าป๊าแบบขวดคืออะไรอะคะ
แบบขวด
อ๋อครีมอาบน้
นี่เหรอป้าว่านะอิงออนเขากะให้คนในสยามอ่ะตัวหอมแล้วก็ผิวสวยแบบตะโกนทั้งวันน่ะถ้าอยู่ตรงเนี้ยเออ
ำอือหือ หอมมาก
และเห็นเขาบอกว่าจัดแค่เก้าวันด้วยนะบูธสบู่อิงออนเนี่ยใครอยากเข้าตู้ขอเสียงแลกผิวสวยก็มาได้เลยที่สยามนะฮะ
อือหือ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงสองมิถุนายนนี้เท่านั้นนะทุกคนมีจุดถ่ายรูปสวยๆแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ได้สบู่อิงออนแบบนี้กลับบ้านไปด้วยนี่รับรองว่าสวยแบบตะโกน
อือหือ นี่
มีที่ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปไหมไปนี่เลยเดินเข้าไปเลยสมัยวัยรุ่นนะเวลาเฮียร้องเพลงขึ้นนะเฮียจับมาอย่างนี้เลย ตาต้องมองสาวๆก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ผิวสวยแบบตะโกน
อิงออน
ผิวสวยแบบตะโกน
พี่ซาตะกัน
จะบอกว่าใครที่ไม่ได้มาสยามนะฮะก็ไปเล่นกิจกรรม
อือหือ
Emoji Challenge บน TikTok
ใช่ค่ะ
เพื่อลุ้นรับรางวัลลำโพงจากอิงออนได้เลยตัวนี้เป็น Marshall ใช่ไหม
อือหือ
ไปร่วมเล่นกันบน TikTok ได้ทุกคน Emoji Challenge นะฮะและอิงออนจะไปผิวสวยตะโกนต่อที่ตลาดสิบตลาดนะฮะที่ทั่วกทมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
และสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆได้ที่อิงออน Herbal นะฮะ
หรือสบู่สมุนไพรอิงออนค่ะ
เออทุกคนลองเข้าไปติดตามดูนะทุกคนอ่ะโอเคบีบีอยากไปเล่นต่อที่อื่นไหม
อือหือ
ไปนะอยากไปไหนบอกก่อนอยากไปไหน
ไป
อยากไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
นะบูบู
อะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยอันนี้คือลาบูบูตัวจริงใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
พี่อยากได้อันนี้ พี่อยากได้อันนี้ใช่ป่ะมาอยากได้ชานะมันเรียกมาอยู่ลูกหรือเอาอันนี้ดีอันนี้ก็เรียกอยู่
อันนี้เรียกอันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับเขา
รับฉันกลับบ้านสิฉันรอนานแล้วนะฉันเหงา มันหนาวอยากไปอยู่ที่อุ่นๆ
แน่
เนี่ยป๊าป๊าตัวละเจ็ดพันเก้า
ไหนคะโอ้โหตัวนี้ตัวละ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บีบีลาบูบูมันทำหน้ายังไง
โอ้โหใหญ่มาก
ใช่
ลาบูบูทำหน้าไงลูก
มันทำหน้าไง
อุ้ยมาม่าว่าป๊าป๊าหน้าเหมือนตัวเนี้ย
ตัวนี้
เวลาโดนมาม่าดูทำหน้าไงคะ
เอาไหมอยากได้ไหมลาบูบู
เราไม่มีเงินจะซื้อลาบูบูมันแพง
แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะมี
อ๋อ
นะ
เงินคะ
นะคะทุกคนช่วยดูคลิปหนูหน่อยหนูจะได้ซื้อรถเบนซ์
ลาลาบูบูนี่ข้ามไปแล้วนะไม่เอาแล้วนะได้น้ำมาแล้วอันนี้เป็นน้ำที่แม่บุ๊กชอบกินมากๆทุกคนสังเกตหน้าแม่บุ๊กนะร้อนไม่ร้อนนะดูหน้าดิตอนเนี้ยเหงื่อเต็มเลยอะ แย่งลูกแล้ว
บีอร่อยมากอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับโอ้แฟนคลับกลางสยามสวัสดีครับ อ๋อแม่บุ๊กถามว่ากินข้าวยังครับเดี๋ยวเลี้ยงไปชงเขาสวยขนาดนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเค โอ้สวัสดีครับโอ้โห เหมือนมาหาเสียงเลยวันนี้ เหมือนเรามาหาเสียงอะตอนเนี้ย
ถ้าเรายืนอย่างนี้เนี่ย
โอ้สวัสดีครับ
มาแจกครับ
โอ้โหอันนี้คุกกี้เลยครับอันเนี้ย
อ๋อกับพี่สันที่ส่งมาให้เรากินที่บ้านไง
อันนี้เป็น soft คุกกี้ครับ
กวินสันที่เคยส่งมาที่บ้านให้เรากินด้วยโอ้โห
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับมาอีกแล้วมีอะไรมาให้กินไหมครับ
ขอบคุณมาก
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น แค่หนึ่งสอง
หนูชอบดูตอนที่พี่ตกบันได
ก็คือพี่ตกบันไดคือสนุกมากเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่หนูขำทั้งวันเลย
ตรงนี้มีบันไดเดี๋ยวพี่ไปตกบันไดดูน้องมาถ่ายพี่ได้ไหม <laughs> ล้อเล่นโอเคขอบคุณครับ คลิปต่อไปจะเป็น vlog อะไรถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับถ้า vlog นี้ดีมีคนดูเยอะๆคลิปนี้จะได้ไปต่อ
เราจะขับรถเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขับรถขายขนมจีบขับรถขับรถขายโรตีสายไหม
ต้อง ขับทุกอย่างที่มันมีรถอะค่ะแล้วก็มีขายของด้วยซาลาเปาขนมจีบโรตีเอาไหมเราไปทอดให้กิน
เออ เอาว่ะ <laughs> ใครอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกนะครับฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะคะสำหรับวันนี้บีขอลาไปเดินเล่นก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย
ไม่ให้ปิด โอ้ย <laughs>